ยังไงแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอัคระในการทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีชาว Akara Channel นะครับ MCU Update ในคลิปนี้เรามาพูดถึงตัวละคร Daredevil ครับ หลังจากที่งาน San Diego Comic Con ในปี 2022 ที่ผ่านมาเนี่ยได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่า Marvel Cinematic Universe จะทำซีรีส์ Daredevil ครับในชื่อว่า Daredevil Born Again
First season, 18 episodes. Daredevil Born Again. And starring in that show are two people I hope.
หลายคนทราบดีครับว่าตัวละคร Daredevil เนี่ยเคยปรากฏเป็นฉบับภาพยนตร์มาแล้วในช่วงปี 2003 นะครับ ที่ณตอนนั้นเนี่ย Ben affleck รับหน้าที่เป็นตัวละคร Matt Murdock หรือ Daredevil นั่นเองครับ หลังจากนั้นไม่นานนะครับ ปี 2015 เราได้เห็นตัวละคร Daredevil ปรากฏอีกครั้งหนึ่งในรูปแบบซีรีส์ทาง Netflix ซึ่งก็มีด้วยกัน 3 ซีซั่นนะครับฉายตั้งแต่ปี 2015 จนถึงปี 2018 และนักแสดงอย่าง Charlie Cox ก็รับหน้าที่เป็นตัวละคร Daredevil นั่นเองนะครับเรื่องราวของ Daredevil ทาง Netflix นั้นเนี่ยถือว่าได้รับความนิยมในระดับหนึ่งครับแล้วก็เป็นที่พูดถึงอย่างมากหลายคนต่างชื่นชอบนะครับซึ่งทั้ง 3 ซีซั่นที่ปล่อยออกมาเนี่ยรวมแล้วก็มีทั้งหมด 39 episode ด้วยกันครับถือได้ว่าเป็นซีรีส์ที่เดินทางมาอย่างยาวนานเลยทีเดียวนะครับณตอนนี้ทาง Netflix ก็ไม่มี Daredevil ทั้ง 3 ซีซั่นนี้อยู่แล้วครับแต่ปัจจุบัน Daredevil ทั้ง 3 ซีซั่นนี้ได้มารวมอยู่ใน Disney Plus และก็ Disney Plus Hotstar เรียบร้อยแล้วนะครับยังไงแล้วเนี่ยใครที่อยากไปย้อนดู Daredevil ฉบับปี 2015 ถึงปี 2018 สามารถดูได้ที่ทาง Disney Plus และก็ Disney Plus Hotstar นะครับหลังจากนั้นต่อมาครับ Marvel Cinematic Universe ก็ได้รับลิขสิทธิ์การเป็นเจ้าของตัวละครนี้โดยสมบูรณ์นะครับทำให้ตัวละคร Matt Murdock หรือ Daredevil เนี่ยสามารถมาปรากฏตัวในจักรวาล MCU ได้ครับโดยใช้นักแสดงเดิมแน่นอนครับเราได้เห็น Matt Murdock ปรากฏล่าสุดที่หนังเรื่อง Spider-Man No Way Home นะครับมาในฐานะทนายความที่มาช่วยปีเตอร์ปาร์เกอร์ในเรื่องของคดีที่เกิดขึ้นในเรื่องราวนั่นเองครับนอกจากนี้นะครับตัวละครในจักรวาล Daredevil เนี่ยเราก็จะได้เห็นตัวละคร Kingpin อีกตัวหนึ่งครับที่มาปรากฏใน MCU เช่นกันซึ่งเขาเนี่ยก็ไปโผล่อยู่ที่ซีรีส์ Hawkeye นั่นเองฮะเรื่องราวของ Kingpin ก็เป็นที่พูดถึงอย่างมากเช่นกันครับและเราก็จะได้เห็นเขาทั้งคู่มาแสดงในซีรีส์เรื่อง Daredevil Born Again นี้อีกครั้งหนึ่งอย่างสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวครับปูทาง2ตัวละครนี้เข้ามาใน MCU แล้วเนี่ยต้องบอกได้เลยนะครับว่าความเซอร์ไพรส์ที่เราจะได้ชมเนี่ยมันมีความพิเศษกว่าซีรีส์เรื่องอื่นๆของ MCU ที่เคยทำมาครับโดยทาง Hollywood Reporter นะครับได้มีการระบุว่าซีรีส์ Daredevil Born Again จะฉายที่ช่อง Disney Plus ในช่วงปี 2024 นะครับแต่ความพิเศษนั้นก็คือจะฉายทั้งหมด 18 ตอนด้วยกันครับถือว่าเป็นซีรีส์ที่มีตอนเยอะที่สุดของ MCU ณ ขณะนี้นะครับถ้าเรามานับแล้วเนี่ยซีรีส์ WandaVision มีทั้งหมด 9 ตอนครับซีรีส์ The Falcon and the Winter Soldier เนี่ยมีทั้งหมด 6 ตอน Loki มี 6 ตอน Marvel What If มี 9 ตอน Hawkeye มี 6 ตอน Moon Knight ก็มี 6 ตอน Ms. Marvel ก็มี 6 ตอน แล้วซีรีส์ที่เราจะได้ชมกันเร็วๆนี้ในวันที่ 17 สิงหาคมนั่นก็คือ She-Hulk นะครับก็มีทั้งหมด 9 ตอนครับรวมถึงซีรีส์ทางฝั่งจักรวาล Star Wars เนี่ยก็มีไม่ถึง 18 ตอนเท่ากับ Daredevil Born Again ครับความพิเศษอยู่ตรงนี้เลยครับว่า Daredevil Born Again ฉายทางช่อง Disney Plus ทั้งหมด 18 ตอนนะครับรวมระยะเวลาทั้ง 18 ตอนแล้วเนี่ยก็ประมาณ 12 ชั่วโมงด้วยกันครับซึ่งแบ่งออกเป็นตอนละประมาณ 40 นาทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยซีรีส์มีความยาวขนาดนี้เนี่ยจะต้องมีอะไรน่าตื่นเต้นและก็น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวครับตัวละคร Daredevil ก็จะมาปรากฏอยู่ในซีรีส์ She-Hulk ด้วยครับซึ่งจากตัวอย่างที่ 2 ของซีรีส์ She-Hulk เนี่ยเราก็ได้เห็นการปรากฏตัวโฉมใหม่ในร่างของชุดฮีโร่อย่าง Daredevil นะครับต้องมาลุ้นกันว่าการเปิดทางตัวละคร Daredevil หลังจากที่ Matt Murdock ได้มาเป็นทนายความใน Spider-Man No Way Home แล้วเนี่ยการมาเป็นฮีโร่อย่าง Daredevil ใน She-Hulk จะมีความแตกต่างกันอย่างไรนั่นเองครับเรื่องราวของ Daredevil นั้นอาจจะไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับ Daredevil ที่เคยปรากฏทางซีรีส์ทาง Netflix นะครับแต่อาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่เป็น Easter egg เล็กๆครับแล้วทางเควินไฟกีเองเนี่ยบอสใหญ่ของ Marvel Studio ก็ได้มาบอกว่าซีรีส์ Daredevil Born Again เนี่ยนะครับจะเป็นซีรีส์สเกลใหญ่เรื่องหนึ่งพอๆกับซีรีส์โลกิเลยก็ว่าได้ครับอัครมองว่าเขาอาจจะปูเรื่องราวของ Daredevil ให้แน่นมากๆในซีรีส์เรื่องนี้เพื่อให้คนเนี่ยมีภาพจำกับ Daredevil ใน MCU แล้วก็เอาไปใช้งานต่อในภาพยนตร์ต่อไปนั่นเองนะครับดูเหมือนว่าเรื่องราวณตอนนี้ของ MCU เนี่ยมีอะไรมากมายให้เราได้เลือกชมนะครับเข้าใจอยู่ครับว่าหลายๆคนก็อาจจะรู้สึกว่ามันมีอะไรที่เยอะเกินไปณตอนนี้ที่ไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับหนังก็ปล่อยออกมาปีหนึ่งก็เกือบ4เรื่องซีรีส์ก็ออกมาแทรกอีกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยประโยชน์มันก็ตกที่คนดูครับเพราะว่าณตอนนี้เขากำลังขาขึ้นถ้าไม่รีบทำณตอนนี้จะไปทำตอนไหนถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็เตรียมฟินไปกับซีรีส์ Daredevil Born Again ที่ช่อง Disney Plus จำนวน 18 ตอนได้เลยครับจะฉายตอนแรกในช่วงปี 2024 นะครับถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เป็นตัวละครผู้ชายที่มาแทรกในระหว่างณตอนนี้ที่ MCU พยายามทำตัวละครผู้หญิงเต็มไปหมดเลยนะครับหลายคนต่างเรียกร้องครับว่าอยากเห็นตัวละครผู้ชายเด็ดๆอีกสักตัวหนึ่งออกมาทำให้เราได้รู้สึกแบบฟินไปเต็มๆนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เชื่อในเหตุผลของ Marvel Studio ครับว่าการที่มีการปล่อยฮีโร่ผู้หญิงมาเนี่ยก็อาจจะเป็นแนวทางหนึ่งที่จะนำไปสู่เรื่องราวในอนาคตที่เราอาจจะมีความเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นครับแต่ก็อย่างว่าแหละครับจะเป็นเพศไหนก็ตามเนี่ยฮีโร่ทุกคนล้วนแต่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับใครที่ยังชื่นชอบ Marvel หรือ MCU อยู่เนี่ยก็คงต้องมาติดตามกันต่อไปเช่นเดิมครับเอาเป็นว่าใครมีประเด็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของ Daredevil นะครับสามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยครับถ้าใครพูดอะไรผิดไปหรือนำเสนออะไรที่ผิดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเราครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ